มาดูคลิปในตำนานคลิปนี้ครับ เมื่อแชมป์คิกบ็อกซิ่งผู้ชนะนักมวยไทยมามากมายครับ มาดวลเดือดกับแชมป์มวยไทยงานนี้รับรองว่าไม่ครบยกครับ เป็นการเจอกันระหว่างเขาคนนี้ครับ ศักดิ์มงคล ศิษย์ชูโชคครับ แชมป์เวทีลุมพินี 3 สมัยครับ แล้วก็เป็นแชมป์ WMC World Champion ถึง 5 สมัยด้วยกันเลยทีเดียวครับ มาเจอกับเขาคนนี้ครับ Hassan Kassrioui ครับ นักคิกบ็อกซิ่งจากประเทศฮอลแลนด์ครับ ซึ่งเขาเนี่ยเป็นนักคิกบ็อกซิ่งที่ประยุกต์เอาเทควันโดมาใช้ในการต่อสู้ด้วยนะครับ เรียกว่าเขาชนะน็อก ชนะคะแนนนักมวยดังๆ มาหลายคน โดยเฉพาะเขาสามารถที่จะชนะน็อกแล้วก็ชนะคะแนนนักมวยไทยดังๆ ไม่ว่าจะเป็นเคยชนะน็อกจงสนั่นแฟร์เทคในศึกวันทรงชัยครับ แล้วก็เคยชนะคะแนนเด่นเมืองสุรินทร์ครับ ต้องมาดูว่าวันนี้ทางด้านของนักมวยไทยของเรา ศักดิ์มงคล ศิษย์ชูโชคจะสามารถที่จะล้างแค้นล้างแก้แค้นให้กับเพื่อนๆนักมวยไทยได้กันด้วยหรือไม่ครับ ก็ต้องมาดูครับในไฟต์นี้ครับ มาครับ มาให้กำลังใจกันนะครับ ฮัสซันนวมน้ำเงินครับ ศักดิ์มงคลครับ นวมสีแดง เปิดมาครับ เดินเข้าหาครับ แข้งขวามาครับทางด้านของฮัสซัน แข้งซ้ายโต้ครับ ศักดิ์มงคล เสิร์ฟเท้าเข้าไปครับผม เข้าให้อยู่ในระยะที่สามารถออกอาวุธก็ให้ถึงตัวครับ จังหวะนี้เดินเข้าหาครับ ยังไงครับ นี่เป็นยกที่ 1 ครับ ซ้ายครับ ล่างครับ หลุดไปเกือบโดนทำโทษครับ แหม เกือบโดนสวนมาครับ ขยับเข้าหาครับ ทั้งคู่เจอกันในรายการมวยไทยแชมเปี้ยนลีกครับ ที่อัมสเตอร์ดัม เนเธอร์แลนด์ ในปี 1998 ครับ วันที่ 2 เดือนพฤษภานั่นเองครับ มาดูครับ จะจระเข้ฟาดหางฮะ โดนถีบสกัดไว้ก่อนครับ แหม อันตรายจริงๆ เตะไวมากครับ นี่ครับ แม่ครับ เบิ้ลแข้งมาครับ เจอแข้งขวาคืนครับ พยายามจะสวนหมัดคืน เจอแข้งซ้ายโต้จากศักดิ์มงคล ขยับเข้าหาครับ หาช่องในการเข้าทำครับ ขยับเข้ามาครับ ยึกยักไว้ก่อนครับ ยังครับ เล่นตัวก่อนครับ เข้ามาครับ แข้งขวาไม่ถึงครับ ฮัสซัน เดินเข้าหาครับ ศักดิ์มงคลครับ สืบเท้าเข้าไปครับ เข้าไปแข้งขวาครับ เจอหมัดขวามาแล้วถีบดักไว้ก่อนครับ ฮัสซันจะเตะแต่โดนทางด้านของศักดิ์มงคลถีบหลังดักไว้ก่อนนะฮะ โอ้โห ลูกไม้นั้นนานๆจะเห็นทีครับ แหมครับ เดินเข้าหาครับ โอ้โห นี่ครับ สปินนิ่งคิกครับ แต่ไม่โดนดีครับ แล้วก็จับของเราไว้ครับ จับของขาของศักดิ์มงคลเอาไว้ครับ กรรมการเข้าไปแยกครับ แหม เอาละครับ มาขยับเข้าหาครับ เรียกว่านี่ชกในรายการมวยไทยแชมเปี้ยนลีกครับ แน่นอนครับ กติกามวยไทยนะฮะ ก็ดูว่าทางด้านของฮัสซันนี่จะสามารถใช้เทควันโดประยุกต์เข้ากับมวยไทยได้อย่างดีหรือเปล่าครับ เข้าไปครับ แข้งขวาสูงครับฮัสซัน โอ้ นี่ครับ หมุนฟาดมาครับ ถีบอย่างสวยงามครับ ยังดีเราโดนไม่เต็มนะครับ ขยับเข้ามาครับ จังหวะนี้ หาช่องในการเข้าทำครับ ยังไงดีครับหมุนมาอีกแล้วครับ เจอแข้งซ้ายโต้ โอ้เตะคืนมาเหมือนกันครับฮัสซันไม่ยอมโดนอยู่ฝ่ายเดียวนะฮะ ศักดิ์มงคลยกการ์ดสูงไว้ก่อนครับ ขยับเข้าหาครับ จังหวะนี้ แข้งขวาสูงมาครับฮัสซัน ค่อยๆสืบเข้ามาฮัสซันครับ ขวามาครับ นี่ครับจับกอดคอล็อกได้ครับ เพราะว่าเป็นกติกามวยไทยครับ สามารถที่จะล็อกได้เลย อ่ะล้มลงมาครับ กรรมการเข้าไปแยกครับผมจังหวะนี้ เสิร์ฟเท้าเข้าหาครับ เอาหมดยกครับ พักก่อนสักครู่นะครับ หมดยกที่หนึ่งแหมครับ นี่ครับดูภาพจากยกแรกครับเนี่ยจะหมุน back kick มาครับ แต่เราเตะสกัดไว้ได้ครับแล้วจังหวะนี้เราซ้ายครับ ขวาคืนครับ เราจับไว้แล้วขวาโต้ครับ เราโดนจับเหมือนกันครับ เข้ามาแล้วแข้งซ้ายอีกทีครับทางด้านของศักดิ์มงคลครับ แข้งขวาซันเจอซ้ายศักดิ์มงคลแข้งขวาล่างครับ อันนี้เป็นยกที่สองครับ ตัดเข้ามายกที่สองกันเลยทีเดียวครับ เข้ามาครับ ไปครับลุยกันต่อครับผมจังหวะนี้ แข้งขวามาครับตามหมัดขวาโอ้ยังไงครับ เมื่อสักครู่ครับโอ้โห มันเกิดขึ้นเร็วมากครับ ลงไปนอนหงายแลหวันกันเลยทีเดียวครับ เกิดอะไรขึ้นครับผมแหมครับ ยังไงครับลุกขึ้นมาครับ ยังได้อยู่ครับแหมเอาแล้วครับ ความร้อยกำลังจะมาครับ เจอครับ เจอแข้งครับ เตะแข้งแต่ระวังหมัดครับเทลงไปก่อนครับ ยังมึนอยู่ครับ ยังมึนอยู่นะครับทางด้านของฮัสซันครับหมุนมาครับจะสปินอย่างเดียวเลยครับฮัสซันสปินครับเจอแข้งซ้ายครับเข้าไปครับหมัดขวาฮุกขวาโอ้โหเรียบร้อยครับ นอนหงายแลหวันตั้งคุ้มไปเลยครับ หลับดีกว่าครับผมจังหวะนี้ โอ้โห มาดูภาพช้าครับ นี่ครับหมัดขวาแข้งซ้ายไปครับ อันนี้เป็นจังหวะแรกครับที่โดนแข้งขวาครับ โดนแข้งขวาเราไปก่อนนะครับ จังหวะแรกครับ นี่คือนับแรกครับ นี่ฮะอันนี้ยังไม่ทันตั้งคุ้มครับเราดูจังหวะนี้ครับนี่แข้งซ้ายครับ แล้วเข้าไปครับหมัดฮุกขวาเรียบร้อยครับ ลงไปนอนหงายเลยครับ ดูอีกทีครับเข้ามาครับซ้าย แล้วหมัดขวาครับผางเข้าไปครับ เรียบร้อยครับ นอนหงายแลหวันครับ อีกทีครับเพื่อความสะใจครับแข้งซ้ายครับ แล้วจะหลอกไม่เตะครับ แต่ต่อยแทนครับผางเข้าไปครับนอนหงายแลหวันครับ เรียบร้อยครับ ก็เป็นทางด้านของศักดิ์มงคลครับศิษย์ชูโชค ที่เอาชนะน็อกแล้วก็สามารถล้างแค้นให้กับเพื่อนๆนักมวยไทยที่ถูกชนะมาก่อนได้อย่างสนิทใจโอ้แบกกันเลยทีเดียวครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับแบกลงเวทีกันเลยทีเดียวครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ